ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปข้อความสั้นๆนะคะ คุณอาจจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะ สื่อสารเรื่องใดกับคนที่เข้ามาชมคลิปคะ ว้าว รวยนะคะ รับไว้นะคะ รับไว้ คำพูดของคุณในช่วงนี้มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ คุณคือราชินีและราชาแห่งความแข็งแกร่ง ขอ6ใบนะคะ คุณอาจจะต้องหยุดควบคุมบางอย่างในตอนนี้ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็นบ้าง คุณกำลังมาผิดทาง ถ้าตอนนี้คุณทุกข์ใจอยู่ อีกใบหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณมีความรัก โอเค แล้วเรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เรามองว่าคุณต้องการความมั่งคั่ง คุณต้องการความร่ำรวย คุณต้องการ สิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตอะที่มันโดยเฉพาะเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องเงิน เพราะรวยขึ้นมา คุณมีจุดประสงค์หลักในการที่จะหา ทรัพย์ หาความมั่งคั่งที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ มันจะมีความกดดันบางอย่างเกิดขึ้นในตัวของคุณ ในเรื่องการที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าถ้ามันมากเกินไปอ่ะ ถ้ามันมากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจอ่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ทางที่คุณจะต้องเดิน ดังนั้นถ้ามันเกิดว่าคุณเลือกเส้นทางไหนหรือทำสิ่งไหนอยู่ แล้วมันมีแต่ความทุกข์มากกว่าสิ่งที่คุณปรารถนา ก็ให้คุณหยุด ลองผ่อนคลายคุณลองไม่ต้องควบคุมสถานการณ์อะไรเลย แล้วไม่ใช่ว่านิ่งเฉย การหยุดควบคุมบางอย่างในตอนนี้ ก็คือว่าคุณทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด คุณทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามกลไกของมันนี่แหละ แต่คุณปล่อยวางการปล่อยวางผล ปล่อยวางผลลัพธ์ว่า มันจะดีหรือมันจะไม่ดี ทางที่คุณเดินผิดทางเรามองว่าคุณทำสิ่งใดอยู่เนี่ย แต่คุณไปมองถึงว่า คุณอยากได้ผลลัพธ์ที่เร็ว และก็ไวแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจ การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณทำอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็ขอให้คุณทำแล้วปล่อยวางก่อน ในช่วงนี้ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติที่มันควรจะเป็นก่อน คุณทำให้ดีที่สุดเท่าตัวคุณเองจะทำได้โดยที่ว่าคุณไม่ต้องเกิดทุกข์อะไรอ่ะ ไม่ต้องเกิดทุกข์อะไรเลย แล้วก็ ถ้ามันมีความกดดันเกิดขึ้นมากๆเนี่ย มันอาจจะทำส่งผลให้อารมณ์ของคุณในช่วงนี้หงุดหงิดง่าย คุณอาจจะพูดจาอะไรแรงๆกับคนรอบข้างไป คุณอาจจะเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนว่าอารมณ์แบบถ้าพูดถึงว่ามันขึ้นมาแล้วแล้วคุณพูดไปเลยปุ๊บเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณทำให้บางคนเขารู้สึกไม่ดีบางคนเขารู้สึกเสียใจอะไรแบบนี้มันจะมีผลอยู่บ้างแต่ถ้าคุณพูดดีคุณพูด วาจาคุณไพเราะเนี่ย มันก็อาจจะเป็นบางท่านบางคนนะคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับคำพูดได้นะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อต่างๆได้ในช่วงนี้ก็จะอาจจะสร้างรายได้ให้คุณได้ แล้วก็คุณคือราชินีและราชาแห่งความแข็งแกร่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ย มีความเป็นราชาและราชินีอยู่ในตัวก็คือความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งเด็ดเดี่ยว ช่วงนี้คุณมีความรักโอเคสรุปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณเลย ที่บอกไปแล้ว1เคสแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือบางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับ สื่อต่างๆอาจจะใช้คำพูดในการสื่อสารนะคะอาจจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวคุณเองอะ สื่อสารให้คนอื่น ในช่องทางของ โลกออนไลน์ การใช้คำพูดที่หารายได้ได้ แล้วมันเป็นงานที่คุณรักด้วย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการมันเป็นสิ่งที่คุณรักมากในตอนนี้ ถ้ามันเป็นเรื่องนี้ที่คุณทำคุณทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้คุณอาศัยความแข็งแกร่งความพยายามในตัวคุณมาทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวาง ถ้ามันเกิดทุกข์เกิดเครียดถ้ามันเกิด อะไรที่มันกดดันตัวเองอ่ะให้นิ่งลงก่อน แล้วก็หยุดทำสิ่งนั้นให้อารมณ์ของคุณอยู่ในอารมณ์ที่ดีก่อนอารมณ์ที่มีพลังงานที่ดีก่อนแล้วก็ทำมันต่อเพราะคุณ ช่วงนี้คุณมีความรักก็แสดงว่าคุณชอบสิ่งเนี้ย ที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณมีความรักที่จะทำสิ่งนี้ นี่คือข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะรวยคำโตมาเนี่ย ใจเย็นๆนะคะ ความสมหวังมันรอคุณอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้มีความรักบางคนอาจจะมีความรู้สึกดีๆอาจจะได้รับพลังงานของความรัก ได้คุณจะบางครั้งบางคนอาจจะไม่ได้มีคนมาจีบมาอะไรแต่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนคนที่ puppy love อ่ะคุณเคยไหมว่ามันเหมือนมีพลังงานของคนที่มีความรักอะทั้งที่คุณไม่ได้มี เขาเรียกว่าความรักแบบเป็น ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็นความรักระหว่างบุคคลอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นความรู้สึกมากกว่าคุณอาจจะได้มีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ออกมาอวยพรออกมาให้พลังให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แมวกวัก พรจากแมวกวักก็คือเป็นสัญลักษณ์นำโชค นำโชคลาภการค้าขายกิจการค้าขายไปด้วยดีเป็นที่นิยม ก็คือคุณได้แมวกวักก็คือว่าถ้าคุณทำกิจการอะไรก็แล้วแต่หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวโยงกันกับบุคคลภายนอกบุคคล หลายๆคนเนี่ยคุณจะได้รับความนิยมแล้วก็สิ่งนี้มันจะเป็นอะไรที่ นำพาซึ่งโชคลาภและเงินทองมาให้คุณอย่างมากมายตามที่คุณต้องการนะคะยังไงก็ขอให้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะได้ประโยชน์จากคลิปให้มากที่สุดนะคะขอบคุณมากค่ะ